จริงให้อย่างอื่นก็ได้นะ ให้ความรู้สึกดีๆแก่กัน หรือว่าให้คำพูดให้กำลังใจอย่างเงี้ยก็ให้เหมือนกัน
น้ำยาล้างจานซอสมะเขือเทศโอเคแล้วก็ น้ำมันพืชน้ำตาลกรวด
ทำให้เรารู้ว่าการจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งได้นี่ เลี้ยงโอ้ใช้ทุ่มทุนทั้งแรงกายแรงใจจริงๆนะ
สวัสดีค่ะทุกคนกรเองนะคะจาก Channel Page KORN A LOT นะคะวันนี้เนี่ยพากันมาวาร์ปในที่ห้องน้ำก่อนนะคะเพราะว่าจะต้องแต่งตัวนะคะเพื่อที่จะไปสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดนะคะก็วันนี้เนี่ยตื่นมาแต่เช้านะคะแต่งตัวสวยงามนะคะเพราะว่าจะไปทำเรื่องดีๆโดนตามแล้วนะคะพอดีเขามาเร็วกว่าปกติเล็กน้อยนะก็โทรไปตามคุณจี๊ดจ๊าดแล้วนะคะว่าเออเรากำลังจะออกเดินทางไปที่บ้านคุณจี๊ดจ๊าดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามี plan ที่จะไปช้อปปิ้งซื้อของกันตามรายการบริจาคที่เราอยากได้นะที่เอ่อแมคโครแถวใกล้ๆบ้านคุณจี๊ดจ๊าดนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปบริจาคของกันเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นแมสหน้ากากอนามัยเด็กนะคะที่เราไปสั่งมาจาก Shopee นะคือซื้อมาสิบกล่องคิดว่ากล่องมันจะใหญ่กว่านี้นะแต่กล่องมันก็ประมาณนี้เดี๋ยวนับนับก่อนว่ามันมันครบไหมก็คือมีเวลาตั้งนานไม่นับว่านับวันนี้ เนี่ยก็สถานเด็กอ่อนปากเกร็ดเนี่ยมันเป็นที่ที่เราแบบมาทำประจำเลยนะในช่วงเอ่อวันเกิดค่ะตั้งแต่แบบเราทำงานมานะคะเริ่มทำงานได้เราก็จะมาบริจาคที่นี่อยู่บ่อยนะโดยปกติมาวันเกิดก็ช่วงปลายปีค่ะแต่พอดีว่าปีที่ผ่านมาไม่ได้มานะทุกคนเพราะว่า นั่นแหละมีข้ออ้างแหละเรื่องโควิดเรื่องงานบ้างอะไรบ้างนะคะก็จะมาแนะนำให้ทุกคนฟังนะถ้าเกิดใครอยากแบบว่ามาเอ่อบริจาคหรือว่ามาจัดเลี้ยงเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดนะทุกคนคือกรก็เริ่มมาจากการที่เนี่ยไปเปิดหน้าเว็บไซต์ของสถานเด็กอ่อนปากเกร็ดมานะแล้วเราก็ดูตรงงานบริจาคเขาตรงนี้นะคะคือเขาจะมีการอัปเดตงานบริจาคตลอดนะว่าสิ่งของที่เขาอยากได้เนี่ยมีรายการอะไรบ้างซึ่งเขาจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะทุกคนสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนเนี่ยก็มีกระจายตัวกันในหลายพื้นที่เลยนะคะแต่พอดีที่สาขาปากเกร็ดเนี่ยอยู่ใกล้กับกรมากที่สุดนะก็เลยจะมาที่นี่บ่อยนะเอ่อโดยสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนเนี่ยค่ะเขาก็จะรับอุปการะเลี้ยงดูเด็กๆเนาะตั้งแต่ช่วงแรกเกิดค่ะไปจนถึงอายุหกปีเด็กๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เอ่อพ่อแม่เขาอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการเลี้ยงดูค่ะอย่างเช่นเอ่อพ่อแม่ต้องโทษในคดีบางอย่างนะคะหรือพ่อแม่ป่วยด้วยอาการทางจิตหรือแม้กระทั่งเด็กๆที่ถูกทิ้งตามสถานที่สาธารณะนอกจากที่จะช่วยเลี้ยงดูเด็กๆเหล่านี้นะคะเเขาก็จะให้สวัสดิการเด็กๆในเรื่องอาหารที่อยู่เครื่องนุ่งห่มรวมไปถึงว่าถ้าเกิดมีใครเนี่ยสนใจที่จะรับเลี้ยงเด็กเหล่านี้นะเขาก็จะยินดีมากๆเลย ซึ่งจำนวนเด็กๆนะคะ ตามสถิติที่อัปเดตบนหน้าเว็บตอนนี้เนาะก็จะมีทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงรวมกันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะคะก่อนเนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อของไปบริจาคมากกว่า เพราะว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนเราซื้อของขวัญไปให้คนที่เรารักค่ะ ถ้าเกิดจะบริจาคเป็นตัวเงินก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้เขาก็รับด้วยเหมือนกัน ถ้ากรก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดสมมุติเราอยากซื้อของมาบริจาคอะไรเงี้ยให้เราไปเช็คใน list บนหน้าเว็บก่อนเนาะเดี๋ยวไม่งั้นแบบเราซื้อมาแล้วแล้วมันเอ่อเกินจากความต้องการของเขาไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ละ ช่วงวันเกิดทุกปีก็จะมาบริจาคที่นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะทำด้วยคือไปบริจาคเลือดนะคะ แต่ก็คือผ่านมาแล้วครึ่งปีแล้วยังไม่ได้ทำทั้งสองอย่างเลยนะก็กว่าจะประกาศได้นะคะ ก็คือชั่งใจอยู่นานเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็แบบคิดกังวลอยู่หลายอย่างอะค่ะว่าเออถ้าเกิดรับบริจาคมาแล้วเราจะจัดสรรเงินยังไงเนาะแล้วก็มันจะดูแบบอันนั้นมากเกินไปไหมนะแต่จริงๆพอกลับมาคิดอีกทีนะก็คิดว่าการที่เราเหมือนแบบบอกเรื่องราวสิ่งดีๆอะค่ะในสิ่งที่เรากำลังจะทำให้คนอื่นเนี่ยมันก็คือเหมือนเราเป็นตัวแทนเป็นคนกลางที่จะส่งมอบอะไรแบบนี้เนาะถ้าใช้คำพูดที่เขาพูดกันก็คือเป็นสะพานบุญใช่ไหมเออกันว่าการให้อ่ะมันทำได้หลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเอ่อเงินหรือว่าจริงๆให้อย่างอื่นก็ได้นะให้ความรู้สึกดีๆแก่กันหรือว่าให้คำพูดให้กำลังใจอย่างเงี้ยก็ให้เหมือนกัน
แล้วก็ช่วยลูกเขาเลือกอะ ธุรกิจเนี่ยที่มันคิดว่าดี basic simple
อืม
แล้วก็อยู่อยู่คู่กับคนไทยแน่ๆอย่างเงี้ยเออมาสักประมาณสักสี่ห้าบริษัทเนาะหลักๆก็อย่างที่บอกเลือกห้าหุ้นที่คิดว่า strong แล้วก็เป็นห้า segment หรือเป็น segment ที่ต่างกันพูดพูดง่ายคือแบบว่าเอ้ยเป็นแบบ section ที่ต่างกัน เพื่อที่จะได้แบบกระจายความเสี่ยง
โอเค
สวัสดีค่ะทั้งสอง
โอ้โหมืดมากอ๋อเป็นไงบ้างคะวันนี้
มาแล้ว ด้วย วันนี้มาทำบุญ
มาทำภารกิจร่วมกันนะคะ
ใช่แล้วคุณยิงชวนมานะคะ
ปึ๊บเดี๋ยวเราจะไป
คุณยิงหรือคุณกรณ์วะคุณกรณ์
เออไม่เป็นไร <laughs> เราจะไปแมคโครนครอินทร์กันนะทุกคน
เลี้ยวซ้ายจ้า
แล้วก็อะไรอีกนะ น้ำมันหอยเหมือนเดินผ่านมา ไม่ยังไม่ถึง
นะ
โอ้หนัก
โอ้โห
นึกว่าเบา
อ่าโอเค
น้ำยาล้างจานซอสมะเขือเทศ โอเค แล้วก็ น้ำมันพืช น้ำตาลกรวด น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูด้วยเหรอ
ยา น้ำตาลกรวด
เขาไม่เอาน้ำตาลทรายด้วยนะต้องตรวจด้วย
น้ำตาลกรวดเขาไว้ทำขนมปะ
หมดแล้วปะ
เอ้ย
หมดแล้วนะน้ำตาลมีแค่ตรงนั้นอะ
โอเค เออ ได้ค่ะ
น้ำตาลกรวด
เท่าไหร่คะ ร้อยสิบสี่บาท
ใช่ ใช่ร้อยสิบสี่บาทจะมีห่อเดียวแหละเอ้ยมีอีกห่อหนึ่งนะข้างใน
น่าจะพอ เดี๋ยวเราไปหนักแพมเพิร์ส ฮะ เนี่ยมีน้ำมันด้วย จ๋า ได้ เอาเลือกเลย เราก็ทำการชำระสินค้าเรียบร้อยนะคะ คุณจิจาร์ด
เรียบร้อยค่ะเบ็ดเสร็จโดนไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาทค่ะ
ประมาณ ใช่ ก็อยู่ในงบพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราเติมลงไปอีกนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ของก็ได้มาเกือบครบทุกรายการเลยนะคะ ซึ่ง นี้ก็จะมีตั้งแต่พวกผ้าอ้อมเนาะ แต่จริงๆ เอ่อ ที่จะหนักๆหน่อยก็จะเป็นพวกแบบนม นมเด็กใช่ไหม
ใช่นมเด็กกับผ้าอ้อม
ใช่ๆโอ้
อืมแต่ละรายการก็คือหลักพันอัพอะไรอย่างเงี้ยพวกพวกนมเด็ก
ใช่ เพราะฉะนั้นคือมันก็เหมือนแบบทำให้เรารู้ว่าการจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งได้นี่ เลี้ยง โอ้โฮ ใช้ทุ่มทุนทั้งแรงกายแรงใจจริงๆนะ
แล้วก็ต้องเงินในกระเป๋าต้องมีมากพอด้วยนะคะ
<chuckles> ใช่ๆ เดี๋ยวเรา เอ่อ รอรับของสมน้ำหน้าคุณ <chuckles> รับ <laughs> รับของสมน้ำหน้าคุณเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจัดการธุระเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวเราออกเดินทางเลยค่ะ จิ้มตรงนี้อะ กดอย่างแรง
ไม่มันมีเส้นเลือดไง
ใช่ค่ะ
คนที่ชอบนวดคออ่ะบางทีมันจะมีปัญหาเรื่อง
ถึงแล้ว
vertebral dissection
นี่เลย
แล้วเราก็ลงไปเอารถเข็น
ใช่แล้ว จิตใจเก่งมาก ถึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเอารถเข็นก่อนนะ สวัสดีค่ะ ตึ๊บตึ๊บ นี้นะคะ พี่ๆเขาก็กำลังนับจำนวนสิ่งของกันอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถบริจาคเป็นเงินได้เพื่อจะไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ รายการที่เราบริจาคทั้งหมดนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ อ๋อ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เอ่อ ภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ใกล้เที่ยงพอดีเลยนะคะ สัมภาษณ์คุณจีจานหน่อย เป็นไงบ้างคะวันนี้
เป็นการช้อปปิ้งที่สนุกสนานค่ะ
ช้อปปิ้งเพื่อคนอื่นเนาะประมาณนี้
ใช่ ช้อปปิ้งทำบุญแล้วก็แบบว่ามีความสุขแล้วก็อิ่มบุญกันไปด้วย
เออ ใช่ จริงๆ ถ้าเกิดมาแบบช่วงไม่โควิดเนี่ย เห็นเด็กๆแบบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเห็นก็แบบเออชื่นใจว่าเออสิ่งที่เราทำเนาะก็จะได้กับพวกเขานะคะ แล้วก็ เอ่อ เจ้าหน้าที่ดีเนาะ เขาก็แบบเดินออกมา พอเขาเห็นเรามาปุ๊บ เห็นเข็น เห็นเราแบบวิ่งไปเอารถเข็นปุ๊บ เจ้าหน้าที่ก็คือมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือเหมือนกับว่าพอรถมาจอดแล้วก็พวกเราก็ลงไปหยิบรถเข็นกันแล้วเขาก็มีเจ้าหน้าที่ออกมาสองสามคนมาช่วยแบบ ช่วยเข็นรถเข็นช่วยเอาของใส่รถเข็นให้บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวต้องแยกเอ่อรถเข็นที่เป็นพวกนมออกมานะอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ ใช่ แล้วเขาก็จะมานับของเนาะว่าแบบที่ที่เราทำไปมีประมาณทั้งหมดกี่ชิ้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เออเขาก็จัดจัดเรียนบนบนโต๊ะเนาะที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนจัดสถานที่แบบเออแบบเผื่อแบบว่าเราอยากแบบแชะภาพเป็นที่ระลึกประมาณเนี้ย อืม
ถ้าเกิดแบบถ่ายรูปแล้วยังไม่พอเขาแบบถ่ายเพิ่มไหมเดี๋ยวเขาถ่ายให้อย่างนี้ด้วยนะคะ
เออใช่
กันเองมาก
เพราะว่าคนที่แบบเป็นเจ้าหน้าที่มาทำอะไรแบบเนี้ย คือเขาก็ต้องมีจิตแบบ
จิตอาสา
เออใช่มีจิตอาสาใช่เพราะเราก็จะรู้ว่าแบบอะไรแบบเนี้ยมันมันต้องใช้ใจค่อนข้างเยอะเนาะใช่ไหมอืม ถามสารถีหน่อยสารถีก็คือ
ตัวแทน สายน้ำไม่ต้อง
ขอบคุณสารถีที่พามาวันนี้นะคะอุตส่าห์ขับรถนะค่าน้ำมันเนาะแล้วก็พาไปแมคโครเนาะเข็นของต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับเวลาวันนี้มากเลยนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเอ่อทำอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปหนึ่งที่ชวนทุกคนมาเปิดหูเปิดตานะ มาเดินเล่นกันอะไรกันคุยเล่นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เราเจอกันในคลิปหน้านะคะ
ลงออกไปเพื่ออะไรวะใบใบนั้น
ยัดเข้าไปเลย
ได้เหรอ
อืม
อุ้ย
สรุปคือไม่ได้ซื้อ